สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเรียนรู้ภาษาไทยหรรษากับ Kru'Pla กันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดในภาษาไทยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามาตราตัวสะกดในภาษาไทยนั้นมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมาเรียนรู้ความหมายของมาตราตัวสะกดก่อน มาตราตัวสะกดนั้นหมายถึงพยัญชนะที่ประกอบอยู่ท้ายสระและมีเสียงประสมเข้ากับสระ ซึ่งในภาษาไทยแล้วนะคะ มาตราตัวสะกดจะมีอยู่ทั้งหมดแปดแม่ด้วยกัน ได้แก่ แม่กง แม่กล แม่กม แม่กก แม่กด แม่กก แม่เกย และแม่เกิลค่ะ เด็กๆรู้กันแล้วนะคะว่ามาตราตัวสะกดในภาษาไทยนั้นมีอยู่ด้วยกันแปดแม่ เอ๊ะ แล้วเด็กๆสงสัยไหมว่าแม่กอกาไม่ใช่มาตราตัวสะกดหรอ มาตราแม่กอกานะคะ แม่กอกาก็คือมาตราที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ จึงไม่นับว่าเป็นมาตราตัวสะกดค่ะ มาตราตัวสะกดนั้นนะคะ ยังแบ่งออกเป็นสองลักษณะด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงรูปจะมีสี่มาตรา และสองนะคะ มาตราตัวสะกดที่ตรงรูปจะมีอยู่อีกสี่มาตราค่ะ จากที่เด็กๆนะคะ รู้กันไปแล้วนะคะ ว่ามาตราตัวสะกดนั้นแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่ามาตราตัวสะกดแต่ละแม่นั้นอยู่ในลักษณะใดบ้างค่ะ ลักษณะที่หนึ่งนะคะ มาตราตัวสะกดที่ตรงรูป ได้แก่มาตราตัวสะกดที่อยู่ในแม่กง แม่กม แม่เกย และแม่เกิลค่ะ ส่วนอีกลักษณะหนึ่งนะคะ มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงรูปนะคะ จะมีมาตราตัวสะกดอยู่ในแม่กก แม่กด แม่กบ และก็แม่กลค่ะ มาตราตัวสะกดนะคะที่ตรงรูป ได้แก่มาตราตัวสะกดที่อยู่ในแม่กง แม่กม แม่เกย แม่เกิล แม่กงนะคะ ก็จะมีงองูเป็นตัวสะกด แม่กมก็จะมีตัวมอม้าเป็นตัวสะกด แม่เกยก็จะมีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกด และแม่เกิลนะคะ ก็จะมีตัววอแหวนเป็นตัวสะกด เช่นคำว่า กรง กลม สวย หนาว พราว และคำว่าตรงค่ะ นอกจากคำที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปนะคะ ก็ยังมีคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดที่ตรงรูปเนี่ยอีกมากมายเลย นักเรียนลองช่วยกันคิดนะคะ ว่ามีคำใดบ้าง ต่อไปนะคะ จะเป็นมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงรูปกันบ้าง มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงรูปก็จะอยู่ในมาตราแม่กง แม่กด แม่กก แล้วก็แม่กลนะคะ ซึ่งลักษณะของมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงรูปเนี่ยนะคะ ก็จะมีตัวพยัญชนะตัวอื่นนะคะ เข้ามาอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่นั้นๆด้วยนะคะ เป็นจำนวนมากเลยนะคะ ยกตัวอย่างคำว่าสุขนะคะ คำว่าอาจ คำว่าปรากฏ คำว่าบาป และคำว่าภาพค่ะ สำหรับมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงรูปนะคะ นักเรียนรอเรียนในชั่วโมงต่อๆไปนะคะ เพราะแต่ละมาตรานะคะจะมีตัวพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดเนี่ยที่มากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในชั่วโมงถัดๆไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเรื่องมาตราตัวสะกดในภาษาไทย นักเรียนคงรู้แล้วนะคะ ว่ามาตราตัวสะกดในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่แม่และประกอบไปด้วยแม่อะไรบ้าง วันนี้ Kru'Pla ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ